อัดคลิปเลย
ไป เอาละคุณดูเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเล่น พับจี กันบ้างนะจ๊ะ หลังจากที่เล่น พับจี มานานแล้วก็เริ่มติดแล้วครับนะ เกมอย่างอื่นไม่อยากจะเล่นเลยนะก็วันนี้เป็นวันหยุดครับนะก็อาศัยทำคลิปซะเลยนะโฆษณาในคลิปผมอาจจะเยอะไปนิดนึงนะเพราะจนครับกำลังเก็บตังค์ซื้อคอมอยู่
ไม่พูดจังซี่วะ
เสียงเบาเสียงดังก็นะไม่มีไมค์มีแค่หูฟัง เดี๋ยวซื้อคอมดีๆสักเครื่องนึงนะ อุปกรณ์ stream เกมอะไรต้องครบหมด ตอนนี้ยังไม่มีครับตอนนี้ จนอยู่ครับ ใครสนใจที่จะสนับสนุนหรือ donate ก็ไม่ต้อง donate หรอกนะสนับสนุนก็พอแล้วครับดูโฆษณาก็พอแล้ว ดูโฆษณาให้จบอย่ากดข้ามก็พอ
เต้นรัวๆเลย
เพิ่งหัดเล่น gyroscope นะจ๊ะ นี่สาวแอด
มาเต้นมาเต้น
เป็นอยู่นี่ไงกระเทยควายเห็นปะ
니가
<laughs> เทควาย
hello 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 저 사람 맞추고 있어.
กระเทยควาย
승원아,
야, 이 진호.
꺼 줘.
กระเทยควาย
야, 이진호.
꺼줘.
ภาษาญี่ปุ่นซะด้วยนะเมื่อกี้
กูฟังมึงไม่รู้เรื่องหรอกโอ้โห
ที่มันเป็นผู้หญิงเมื่อกี้ภาษาญี่ปุ่นเลยนะกูเสือ <laughs> กระเทยควาย
กระเทยควาย เกมจ๋า
บอกเลยใช้ถุงนิ้วด้วยบอกเลยดู
니네 아빠 박근혜.
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
니 아빠 둥글둥글.
니 할머니 이명박.
บราซิลเหรอ
니네 그런 욕밖에 못하냐?
니 할아버지 고진이.
เมื่อเธอหรอ
จีนนี่หว่า
니 고추 없음.
โอ้โหทำไมนี่มัน
แมปใหญ่ไหมไอ้แมปใหญ่ตรงนี้มันใหญ่ไม่ใช่แมปดิ
ภาษาก็เท่าๆเดิมนะนะด็อกเตอร์
ไม่บางที่มันเล็กดิ
เหรอ
มันขึ้นมาบนหลังคาทำไมลงไปดิ
เออ ทะลุ
จะรู้สโคปก็เริ่มพอจะเปลี่ยนด้วย <laughs> สวยกระเป๋า3
ไอ้เวนยิงใส่ขากู
AK เอา AK มาดีกว่า AK แรง
เฮ้ยเจอโมโลทอฟอ่ะ เอาไปเกลียนเพื่อนแม่งเลย
กระเป๋า3มียังเลย
ยัง
อยู่ตรงนี้
I got supplies.
นะฮะเจอปืนนี้แล้ว
เฮ้ยลูกซองว่ะจะเอาลูกซองด้วยดีไหมเนี่ย เฮ้ยเสียงคนเสียงคน ไหนวะ ไปเจอรอยนัดวะ รอยนัดเลย เฮ้ยบอทแน่ๆเลยยิงอย่างงี้เนี่ย
บอท
ไหนวะ ทำอะไรจ๊ะ <laughs> ทำอะไรของเองเนี่ย บอทมันชอบเกิดแบบ ยังไงไม่รู้
เกิดมั่ว
เออ
จะเก็บเสียงสไนเดอร์เก็บไว้ก่อนดีกว่า เจอมอเตอร์ทอกี่แล้ว ทำไมพี่ไม่เก็บไว้บ้าง
อะไรมอลโทฟ
ระเบิดไฟไง
โอ้ยกูเก็บมาเยอะแล้ว เกาะสามมาเออสวยได้เกาะสามพี่ชาย มีกวางไหมเนี่ย
มีแต่รถเข็น
เออ ต้องหากวางละ ของกูฟูแล้ววะ โอ้โห แบบนี้มือขี่ได้เนาะ อ้าวติดอะไรเนี่ย
คำหานายดิ
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่เห็นเลยอยู่ในแมปอะ
ถ้ามีกวางอ่ะจะบิน
เดี๋ยวจะไปซื้อของให้พี่
กูไปซื้อเหรียญเยอะแล้ว โอ้ยเฮียคว่ำ ต้องไปเอากวางอีกที่หนึ่งว่ะ เอ้ยอะไรเนี่ยมีลูกอันนี้ เอ้ยบอทนี่หว่า เฮ้ย
โดนที่ โดนนิดๆหน่อยๆก็จะคว่ำอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวมันอีกที่หนึ่งอยู่ไหนวะ อยู่นี่อ่ะโคตรไกลอ่ะ ไปเลยเราเน้นบินครับ
ผมยังไม่มีเลยนี่หว่า
บิน ไหนกูไม่เข้าใจม้วนไปได้ยังไงวะเนี่ย
เห็นแล้ว
เฮ้ยไอ้ดอกร่วงวะเนี่ย
มันจะลงตรงนี้ป่ะล่ะ
ดูดิไอ้ดอกจะร่วงไหม เราต้องไปชุบไอ้สองผัวเมียนี่
มันออกไปแล้วหนึ่งตัว ไม่ปล่อยตรงนี้หรอก
นั่นไงปล่อยแล้ว
ไป แต่ไม่แค่ชุดพรางเฉยๆ
โอ้โหเนินนิดหน่อยมันก็บิน โอ้อีมันอีกตั้งไกลเลยมั้ง ตกในน้ำปะเนี่ยไม่ตกในน้ำเฮ้ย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 เกือบแล้วมึง
กระโดดอ้อมเลย เอ้า เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรวะอยู่ดีๆก็รถอะ
ขอแค่สไนอยากจะได้สไนอ่ะมีคูณ6แล้วด้วย
ถ้าไม่ใช่สไนอะ
ไหนกูก็ให้ไงกูไม่เอา โอ้ปืนอะไรวะเนี่ย
ไอ้เบอร์สองมันลงอะไรอยู่กัน
โอ้ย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 
อยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
โอ้ย ไหนวะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
<laughs> มึงกดซูมเอาซูมเอาทำไมวะเฮีย
อยู่ไหนวะ
airdrop เป็นเหตุ
นี่ มันอยู่ข้างในใช่ไหม
ไม่ได้เล่นนานนะเล่นไม่ค่อยจะเป็น
Thank you.
เฮ้ยมันมีคนมา วิ่งเข้าบ้าน
คุมข้าด้วยกำลังหิว เกือบแห้งแล้วเมื่อกี้เกือบแห้งแล้ว แม่งรอยนัดกูใช้ไอ้นี่แม่ง ไหนโผล่มาสิครับอยู่ไหนอะ
เฮ้ยมันเยอะมันเยอะมันเยอะ
เฮ้ยมันมีกวางไอ้พุทธมันมีกวาง
วางอยู่ไหน
วางอยู่หลังบ้านเนี่ย ล้มแล้วมันล้มแล้ว ระวังระเบิดไฟ
โอ้ย ตาย ตาย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยข้างๆมึงเออ เฮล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  เฮลมีพลีด
ยานายก็ไม่มีแล้วด้วย
ยากูมีเยอะ
เดี๋ยวลองไปดูไอ้ศพนั่น เมื่อกี้โผล่มาตกใจมันเลยออกมาจากควัน
เออ
เอ้า ทำไมเก็บของไม่ได้อะ
กระป๋องเต็มเปล่า
ไม่มันไม่ขึ้นรูปมือ มันไม่ขึ้นรูปกล่องเลย
ลูกกลองมึงอยู่ตรงไหนอ่ะ เล่นนานๆเล่นทีมือสั่น จะเปลี่ยนเอาปืนนี้ดีไหมวะปืนนี้ระยะไกลน่าจะดีนะ โอเคเปลี่ยนเลยตอนนั้นไม่เอาละ อันนี้ใส่เป็นโอเค ปืนนี้น่าจะแรงอยู่ปืนนี้ เอาแล้วกวางอยู่ไหนนี่พูดเอากวางไปดีกว่ามันบินได้ นี่ไงกวาง ไปขี่นั่น
นายจอดทิ้งไว้แถวนู่นแหละ
ขึ้นมา เดี๋ยวกูไปเอาก่อนงั้น
จะได้บินไปเก็บของที่นู่นด้วย ใช่ไหม
สวย ไป let's go ไปร้านค้าก่อนไหม
ฟาร์มก่อน
จะซื้ออะไรดีวะเนี่ย บุทรงกระบอกสามมีครบหมดแล้ว ซื้อนี่มาสไนไม่จำเป็นแล้วเพราะกูมีปืนไอ้นี่ละ
พี่มีตังค์เยอะไหม
77
ซื้อเก็บเสียงสไนให้หนึ่งอันดิ
อันไหนวะมึงซื้อเองให้ตังไป
มัน20 บาท
ไหนวะตังกูอยู่ไหนวะเนี่ย ทิ้ง เอาทิ้งแล้ว20
เอาเก็บเสียงสไนก่อนเลย
จะเอาอะไรดีวะเนี่ยของก็ครบหมดแล้ว ของครบหมดแล้ว มันจะเป็นแล้วปะ
ไปฟาร์มต่อ
เฮ้ยคน
ไหน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้นั่น
Marked a vehicle.
ขวาไปขวาไปขวาไป
เอาจริงดิ
แถวๆนี้แหละเห็นแวบๆ ไหนวะ เอามึงจะหันไปไหนเนี่ย
เอาเลี้ยวไม่ได้เลี้ยวไม่ได้
คนขับกูเนาะนั่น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  เห็นแวบเห็นแวบ
มันไปนู่นแล้วใช่ไหม
ไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว มันน่าจะขี่ไอ้นี่ไอ้เส้นเนี่ยไปอ่ะ
ไงลงเลยปะ
ลงหาเลยอยู่ไหนอ่ะ ทางไหนวะเมื่อกี้
ไม่รู้ดิ
ไหนอยู่ตรงไหนวะ โอ้ยโอ้ยเห็นแล้ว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 
อยู่ตรงไหนตรงไหนมา
Marked a location.
อยู่นู่นเลย
เมื่อกี้เห็นแวบๆเมื่อกี้เห็นแวบๆ ขี่นี่ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย เอาจะไปไหนเนี่ย ไม่ใช่ทางนี้
เฮ้ยนายขึ้นไม่ได้ อะไรวะเกม เกือบตาย
มันใช้ร้อยนัดอะ เกือบแห้งแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้นายขึ้นไม่ได้เฉยเลยอะไรวะ มันขึ้นรูปขึ้นนะแต่พอกระโดดปุ๊บมันไม่มีเลย
ของน้อยมากเลย
มันเพิ่งเกิด แล้วเพื่อนมันก็ตายเลย
เฮ้ยเหลือ11เว้ย อันดับหนึ่งอยู่ไหนเอ่ยใกล้ๆนี่เอง เฮ้ยเราต้องเข้าวงเลยเฮ้ย
ทำไมนับเราด้วยก็เหลือ7
ตรงนี้น่าจะมีสงครามเหรอ
ไหนดอกนู่นอยู่นู่น นู่นเห็นไหมน่ะ
เอ้ยมีคน
เอ้ย
เอา
มันขับหนีไปแล้ว มันไปไหนไม่รู้นี่ อ้าล่วง
ยิงอะไรของพวกมึงวะ หลุดได้ไงวะ
มาเข้มในบ้านก่อน เดี๋ยวไม่กี่คนเอง กระสุนเขียวนายไม่มีเลย โคตรจนเลย พี่มีบ้างไหม
ไม่มีมีกระสุนแดง
ก็งงอยู่ทำไมเสียงปืนของพี่ยังอยู่ มาจากในเมืองว่ะ
นั่นรถบิ๊กฟุตอ่ะ
ดาว
ยิงรถมันยางแตกแล้ว
เมื่อกี้มันมีกี่คนอ่ะ
เห็นแค่คนเดียวเอง แม่งรัวชิบหายเลย มันตายยังวะ
ไม่เห็นขึ้นมาเลย ตายแล้วตายแล้ว ปาระเบิดมั่วเลยเผื่อโดน
เหลือแค่ไม่กี่คนเองนะเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่ข้างในมันอยู่ในโบสถ์มันอยู่ในโบสถ์ เฮ้ยกูต้องการกระสุนเขียวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงจะปืนลั่นหาแม่งไง มันอยู่ในโบสถ์เนี่ย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ตายดาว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 
เอาตกใจเลยเมื่อกี้ร้อยนัดคิดว่ายิงกูเมื่อกี้
ตึกฟ้าหน้าพี่เลย โอ้โอ้โอ้ หลังหลังหลังหน้าตึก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 
เหี้ยหลังกูก็ตกใจดิหลัง
หลังก็ตึก หลังก็ข้างหน้าเราเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยข้างบนนี่กู ไอ้ตัวเดิมไอ้ตัวเดิมไอ้ตัวเดิม พูดตัวเดิมตัวเดิม ตายเลยกูแม่งเอ้ย ไอ้ตัวเดิมที่ยิงล้มอ่ะมันฟื้นโดนชุบ ปาระเบิดควันเลย หายตัว ถือปืนเล็งไว้ดีๆนะจ๊ะ
หายตัว
มันน่าจะเหลือตี้หนึ่งเลยกูว่า
ใช่ใช่เลย จริงๆ
ปาเพิ่มอีกปาเพิ่มอีกเดี๋ยวปา
ไม่มีแล้ว
เอา
หมดแล้ว
มึงวิ่งออกไปเข้าวงดิ วงกำลังมา
เฮ้ย ว้าไอ้เหี้ยข้างหลัง
ตาย เฮ้ยที่สามเฉยเลย
ที่สามเหรอ
ได้ที่สาม
เอาเหลืออีกตีหนึ่งนี่หว่า
มันว่ะให้มันว่ะ
โอ้พับจีคลิปหนึ่งใช้เวลา30 นาทีเลย
โอเคคนดูคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย เอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเอ้ย
คลิปหนึ่งต้องใช้เวลา30นาทีเลย